ก่อนการประดิษฐ์หลอดไฟ แสงสว่างในยามค่ำคืนส่วนใหญ่มาจากเทียน ตะเกียงน้ำมันและเตาผิง ซึ่งให้แสงสว่างน้อย และอาจก่อให้เกิดอันตรายจากไฟไหม้ได้ง่าย ในปลายศตวรรษที่ 19 โทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน เริ่มทำการทดลองอย่างหนัก เพื่อหาวัสดุที่เหมาะสมสำหรับทำไส้หลอดไฟที่จะให้แสงสว่างได้นาน และปลอดภัย เอดิสัน และทีมงานของเขาทำการทดลองกับวัสดุนับพันชนิด ตั้งแต่แพลตินัมไปจนถึงกระดาษ แต่ก็ยังไม่พบวัสดุที่ทนทาน และให้แสงสว่างได้นานตามที่ต้องการ ในที่สุด เอดิสันก็ค้นพบว่าเส้นใยไผ่ที่ผ่านกระบวนการ carbonized bamboo filament สามารถให้แสงสว่างได้นานหลายร้อยชั่วโมง นี่คือความสำเร็จครั้งสำคัญในการประดิษฐ์หลอดไฟ ในวันที่ 21 ตุลาคม 1879 เอดิสันได้ทำการทดลองหลอดไฟที่ใช้งานได้จริงเป็นครั้งแรก หลอดไฟส่องสว่างต่อเนื่อง เป็นเวลานานกว่า 13 ชั่วโมง สร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้คนทั่วโลก หลังจากนั้น เอดิสันได้ก่อตั้ง บริษัทผลิตหลอดไฟ และเริ่มติดตั้งระบบไฟฟ้า และหลอดไฟในบ้านเรือนและท้องถนน แสงสว่างจากหลอดไฟได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนในเวลากลางคืนอย่างสิ้นเชิง การประดิษฐ์หลอดไฟของเอดิสันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เทคโนโลยีหลอดไฟได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงหลอดฟลูออเรสเซนต์และหลอด LED ที่ประหยัดพลังงาน และมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น แสงสว่างจากหลอดไฟได้เปลี่ยนแปลงสังคม เศรษฐกิจและวัฒนธรรมของเราอย่างมหาศาลทำให้กิจกรรมต่างๆ สามารถดำเนินต่อไปได้ในเวลากลางคืน และสร้างความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับชีวิต การประดิษฐ์หลอดไฟของโทมัส เอดิสัน เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์แห่งความมุ่งมั่น และนวัตกรรม ที่นำแสงสว่างมาสู่โลกอย่างแท้จริง สวัสดีครับ